พันนพร ต่อจากพันนพรก็คุณสวรบ
เอียงเอียงให้ตรงๆ ทางด้านคุณพันนพรเอายกไอ้ใบประกาศขึ้นนิดนึงโอเคค่ะ พร้อมนะคะ 3 2 1อีกทีนึงนะคะ 3 2 1เช็ครูปก่อนนะคะ
อาจารย์ก็ตลกเลย
พร้อมเสมอนะถ่ายเอาวัดกันเลย
ค่ะพร้อมนะคะ 3เอาใบประกาศฝั่งน้องเขาเอียงค่ะโอเค พร้อมนะคะ 3 2 1เช็ครูปก่อนนะคะ อีกทีค่ะ พร้อมนะคะ 3 2 1เช็ครูป
ต่อไปคุณสุริยะ
โอเคค่ะ
เย้อันนี้ศิษย์เอก เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์สู้สู้
อ๋อเคมีปัญหาเรื่องอีหนูจะเข้ามาเปล่า
นี่
ต่อไปนี้มีดวง connection แล้วนะโอ้โหไปถึงก็จับไม้จับมือกระเถิบนิดนะคะเถิบนิดโอเค
ทางอาจารย์ขึ้นนิดนึง
พร้อมนะคะ กระดึ๊บมาอีกนิดนึงโอเคค่ะ พร้อมนะคะ ทางคุณสุริยะเอาขึ้นใบประกาศขึ้นนิดนึงโอเคค่ะ พร้อมนะคะ 3 2 1อีกทีนึงนะคะ อาจารย์กระดึ๊บไปทางซ้ายคุณสุริยะตามโอเคค่ะใบประกาศลงมานิดนึงพร้อมนะคะ 3 2 1อีกทีค่ะ 3 2 1โอเคค่ะ
ที่จริงหนูว่าอาจารย์น่าจะต่อรองเท้าขึ้นสูงหน่อยนะ
ใส่ได้ไหม
อาจารย์น่าใส่รองเท้า
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายผม ถ่ายก็ไม่ได้โอเค
แหมแถมได้นะเก่งจัง
แล้วไม่ได้กรอบอ่ะ
ขนาดนี้ขาว
หนูมาเลยหนู
เดี๋ยวถ่ายหมู่เดี๋ยวถ่ายหมู่
น้องก็สวยนะ
ใช่ผิว
หน้าก็สวย
คุณกนกพรเอาด้านของคุณขึ้นมานิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีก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 โอเคโอเคพร้อมนะคะ 3 2 1อีกลูกหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เช็ครูปก่อนนะคะ โอเคค่ะ
ได้ค่ะ น้องเขาโชคดีนะ ชีวิตเขามาเงินมาเรื่อยเลยใช่ไหม
ลูกคนรวย
เขามีเงินไหมคะ
ลูกคนมากระตัง คนมีกระตัง
คนมีตังค์
นะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปด้วย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ไปหมู่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี่ยว เดี๋ยวเอาเก้าอี้เข้า